วันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสาวตรีนุชเทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ รัฐมนตรีถึงที่ แรงงานอุ่นใจ สานพลังเครือข่ายอสร เพื่อมอบนโยบายและพูดคุยกับอาสาสมัครแรงงาน รวมถึงบัณฑิตแรงงานในพื้นที่จังหวัดสระแก้ว ทั้งนี้อาสาสมัครแรงงานเป็นกำลังสำคัญในการสื่อสารนโยบายของกระทรวงแรงงานให้ถึงประชาชน ช่วยให้แรงงานทุกกลุ่มได้รับสิทธิประโยชน์และการคุ้มครองอย่างทั่วถึง พร้อมเดินหน้ายกระดับคุณภาพชีวิตแรงงานอย่างยั่งยืน โดยภายในงาน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ได้เยี่ยมชมบูธนิทรรศการจากหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงาน ได้แก่ กรมการจัดหางาน กรมพัฒนาฝีมือแรงงาน กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน และสำนักงานประกันสังคม รวมถึงสถานประกอบการในพื้นที่ที่มาร่วมออกบูธให้บริการประชาชน โดยมีนายสมาร์ทปัทมสุคน รองปลัดกระทรวงแรงงานกล่าวรายงาน และนายปริญญาโพธิสัตว์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว กล่าวต้อนรับ พร้อมด้วยนางนิยดาเสนีมโนมัย รองเลขาธิการสำนักงานประกันสังคม นางสาวปาริฉัตรจันอำไพผู้ตรวจราชการกรม สำนักงานประกันสังคม ผู้บริหารกระทรวงแรงงาน อาสาสมัครแรงงาน บัณฑิตแรงงาน และตัวแทนสถานประกอบการ ร่วมโครงการ ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอวัฒนานคร จังหวัดสระแก้ว หลังจากนั้นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน พร้อมคณะผู้บริหารกระทรวงแรงงาน รวมถึงนักกายภาพจากโรงพยาบาลวัฒนานคร และเจ้าหน้าที่ได้ลงพื้นที่เยี่ยมผู้ประกันตนที่ทุพพลภาพในพื้นที่อำเภอวัฒนานคร จังหวัดสระแก้ว เพื่อให้กำลังใจ พูดคุย สอบถามชีวิตความเป็นอยู่ และให้คำแนะนำเกี่ยวกับสิทธิประโยชน์ตามพระราชบัญญัติประกันสังคม พร้อมมอบเครื่องอุปโภคบริโภคที่จำเป็นให้แก่ผู้ประกันตนจำนวนสี่ราย สำนักงานประกันสังคมพร้อมดำเนินการดูแลผู้ประกันตนทุกกลุ่ม โดยเฉพาะผู้ทุพพลภาพ ซึ่งจะได้รับสิทธิประโยชน์ทั้งเงินทดแทนรายเดือน บริการทางการแพทย์ และความคุ้มครองอื่นๆตามกฎหมาย เพื่อให้สามารถดำรงชีวิตได้อย่างมั่นคง และมีศักดิ์ศรี ทั้งนี้การลงพื้นที่ของรัฐมนตรีในครั้งนี้ช่วยสร้างกำลังใจให้แก่ผู้ประกันตน และตอกย้ำบทบาทของกระทรวงแรงงานในการดูแลแรงงานทุกคนอย่างทั่วถึง
ก็ได้ประกันสังคมช่วยเหลือรักษามาตลอด ไปรักษาโรงพยาบาลใดก็ได้ฟรี อ่า ได้เงินเดือนเจ็ดพันห้า แล้วก็เวลาไปหาหมอทุกเดือนไปเปลี่ยนสายสวน เขาก็สิให้ค่ารถเดือนละห้าร้อย
อืม
ถ้าลูกบ่ได้เฮ็ดตัวนี้ไว้ โอ้ จักสิพาลูกอยู่จั่งใดแต่ลูกเฮ็ดไว้นี่ดีใจแรงที่ได้ส่วนนี้มาช่วยเหลือในครอบครัว
นะก็ยังดีกว่าเคราะห์ซ้ำเฮากรรมบ่ซัดแม่นบ่แม่
จ้ะ
อืมนี่นะคะกับความรู้สึกนะคะถ้าแม่ขอบคุณอยากขอบคุณ
ขอบคุณประกันสังคมหลายๆ ขอบคุณอย่างยิ่งเลยค่ะ ที่ช่วยเหลือในตัวนี้